สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำวุ้นฝอยทองลูกส้มแบบนี้เลยนะคะอ่ะก็ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีทำแล้วก็ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็ ส่วนผสมกันเลยนะคะอ่ะส่วนผสมแรกอันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ120 กรัมนะคะ ใส่ลงไปนะ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งเตานะ เดี๋ยวเราจะแช่ผงวุ้นก่อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ120 กรัม แล้วก็ตามต่อด้วยผงวุ้น 10 กรัมนะคะ แช่ทิ้งไว้นะ ให้ผงวุ้นเขาอืดตัวก่อนนะคะ แช่สัก 10-20 นาทีเนาะอ่ะแช่นานก็เขาจะ อืดดีแล้วก็ละลายง่ายนะคะพอครบเวลาเสร็จเรียบร้อยเราก็นำมาตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟคนตลอดนะคะ ถ้าเกิดไม่คนเนี่ยเดี๋ยวผงวุ้นนอนก้นมันจะไหม้นะคะคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอผงวุ้นนี่นะ พอเขาละลายเสร็จนะเขาจะละลายเขาจะไม่มีเม็ดวุ้นนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำตาลนะคะ เติมน้ำตาลลงไปนะคะ วันนี้แม่โอ๋ใช้อยู่ 300 กรัมนะคะคนให้น้ำตาลละลายเลยนะ พอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะปิดเตาแล้วก็เราจะไป หยอดพิมพ์นะคะ อันนี้แม่โอ๋ใช้พิมพ์ ลูกส้มนะคะ เบอร์ H13 นะคะใส่ลงไปนะคะแม่โอ๋จะใส่ฝอยทองก่อนนะ ใครจะใส่วุ้นก่อนก็ได้นะคะ แต่แม่โอ๋ใส่ฝอยทองก่อนนะคะ ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่ความชอบอันนี้นะคะ ไม่ซีเรียสเนาะ พอใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเติม วุ้นที่เราต้มไปเมื่อกี้นะคะ นี่นะ ใส่ลงไปนะ ก็ประมาณ3/4ของพิมพ์นะคะ ใส่ประมาณนี้นะ ใส่ลงไปจนครบทุกอันนะคะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะพักไว้ให้เขาเซตตัวนะคะ เอาให้เขาเซตตัว ในระหว่างที่รอให้เซตตัวเราก็ไปทำตัววุ้นกะทิต่อนะคะ วันนี้แม่โอ๋จะใส่เป็นวุ้นกะทิด้วยนะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ150 กรัมนะคะ ใส่ลงไปนะ แล้วผงวุ้น 7 กรัมนะ แล้วก็เราก็ คนนะ คนให้ผงวุ้นกับน้ำเข้ากันดีก่อนนะคะ ถ้าเกิดไม่คนก็กลิ้งๆแบบแม่โอ๋ก็ได้นะคะ แล้วก็แช่เหมือนเดิมนั่นแหละ แช่ผงวุ้นไว้ 10-20 นาทีนะ เพื่อให้วุ้นเขาอืดตัวเพื่อที่จะ ละลายได้ง่ายเวลาเราต้มนะ พออย่างนี้เราก็ตั้งเตาเลยนะคะ ตั้งเตา จุดเตาเสร็จก็คนเลยนะคะ คน อันนี้ใช้น้ำน้อย ถ้าสมมติว่ามันแห้งไปสามารถเติมน้ำเปล่าได้นะคะ เติมได้นิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะ สัก100หรือ150อย่างเงี้ย พอผงวุ้นเริ่มละลายแล้วข้นหนืดแล้วนะคะ ก็ใส่กะทินะคะ อันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นหัวกะทินะคะ หัวกะทิ700 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเสร็จก็คน คนให้เข้ากัน แล้วทีนี้เรารอให้ ผงวุ้นละลายนะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงถ้าเกิดไฟแรงเนี่ยกะทิมันจะแตกมันนะคะและทีนี้เราก็ใส่เกลือป่นไปครึ่งช้อนชานะคะคนไปเรื่อยๆนะจนกว่าผงวุ้นละลายดีนะคะพอผงวุ้นละลายดีก็ตามต่อด้วยน้ำตาลทรายขาวนะ120 กรัมชอบหวานเพิ่มได้นะคะอันนี้ก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะตรงวุ้นมะพร้าวนะคะวุ้นกะทิโอเคพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปตักหยอดนะ บน วุ้นฝอยทองของเราเมื่อกี้นะคะเนี่ยวุ้นฝอยทองก็จะประมาณนี้นะคะพอเขาเซตตัวเขาก็ยังมีความนิ่มนิดนึงเนาะแล้วก็จะเท ตัก วุ้นกะทิของเราใส่ลงไปนะคะเทใส่ด้านหน้าอย่างนี้เนาะ ก็ใส่มากใส่น้อยก็ใส่ลงไปนะแม่โอใส่ประมาณสัก2กระบวยนะใส่ลงไปพออย่างนี้พอเรารอให้เขาเซตตัวอีกแป๊บหนึ่งไปนำแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะนะพอแช่ตู้เย็นเสร็จออกมานะคะการเอาออกจากพิมพ์ไม่ยากเลยนะคะแค่กดอย่างนี้เห็นไหมเขาก็จะไหลออกมาอย่างนี้ละนะคะ อย่างนี้พอไหลเสร็จเรียบร้อย ควักออกมาเลย <laughs> นี่นะควักออกมาอย่างนี้นะคะ พอได้อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวแม่โอจะใส่กล่องนะคะอันนี้เป็นกล่องเบอร์ E77 นะคะ E77 เนาะ มีฐานแล้วมีฝาโดมครอบข้างบนนะคะ นี่พอเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็หาใบไม้นะ วันนี้แม่โอมีใบส้มก็ใส่เป็นใบส้มนะคะนี่ การทำวุ้นไม่ให้คายน้ำนะต้องคนวุ้นให้ละลายหมดนะไม่อย่างนั้นอ่ะวุ้นเขาจะคายน้ำเวลา ทิ้งไว้สักพักนะคะ โอเคเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะงั้นแม่โอขอจบคลิปเลยละกันนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ